เอาหันนี่เอาหยังเอาบ่คันลูกไผ่นอคือมาสวยแทละนางมางามแทละน้องถ้าเราน้องละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรอซ้ำอาย
เมียบอยู่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมันเมียบอยู่ข้าง
เอาบ่ มักบ่ เอาไหม
เอาจังไหนวะ
เอาเปล่าผิวขาวๆสูงเงาอาดลาดปาดทั่วปาดมาเป็นตาอ่อนซอน
มันบ่แลนเขาเข้า เอ๊ะ
สั่งบ่เห็นตั้งแต่ยังละอ่อน เห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อนเดียวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไป มีละไปละมีแฟนแล้วไปมีมีละไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อซ้ำอาย เอาได้บ่ละนาง เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโย โยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง ไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้าหมองพี่สิพาไปเที่ยว